ยังก็อย่ามาเหลือกข่อย
สวัสดีครับอยู่กับช่อง
อย่ามาเหลือกร้องข่อย
น้ำฝนดั้มซิ่งนะครับ
วันนี้หนังขึ้นหนัง
น้ำฝน
โย
น้องสาวพร
เราสปอร์ตแบบ ออกซื้อติลิกซิเตอร์เราดังมาก
<laughs> หยอกหยอกครับหยอกครับ
โอ้ย
วันนี้ก็มานั่งรถถังครับ
ตายเลยยังไง
โดดดงดงเลย วิ่งในหมู่บ้านครับ แต่ดีที่บ่อดินอยู่ใกล้นะครับ
บอดินอยู่ใกล้เลยค่ะ
อยู่100 เมตรเอง ดีเนาะ บ่อดินอยู่ในบ้านเลย <laughs> ให้หน้าก็อยู่ในบ้าน แล่นขึ้นไปปากทางนี่ก็เข้าในบ้านแล้วครับ นี่แนมเห็นบ้านคนแล้ว ได้กี่เที่ยวแล้วเนาะวันนี้
12
12 เที่ยวแล้ว โอ้ ขนาดแล่นงานสวยได้นี่เนาะบาง แล่นงานตอน9 โมงเช้านะครับ9 โมงกว่า ดินก็แข็งนะครับ <laughs> เป็นดินทรายก้อน ข้างล่างนี่เป็นหินลูกรัง หินงามด้วยฝนในช่วงนี้ นี่หินข้างหน้ารถนี่ หินฟูเลย กดลงไปเอาไปใส่ถนนไว้ขายเนาะ
เพิ่นสิเอาหินใส่ถนนอยู่
เอาไปใส่งานวัด
งานถมถนนหมู่บ้าน
โอ้
โอ้วิ่งหลุด มันหยอก ทางมันแข็ง
หมดไปกี่บาทค่าซ่อม ฮะ เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์
10เมา
<laughs> ค่าสร้างบ่10เมา
สร้างบ่เอาสร้างเอา10เมา สร้างเอา10 เมา
ดีเนาะครับ <laughs> ที่แรกก็ตกใจว่าสิเบิดเป็นหมื่นพู้นบ่
สร้างกวดนั่นนะ
ก็ไปเปลี่ยนตีนผีคลัตช์ใหม่นะครับ กับลูกปืน ตีนผีก็ได้เปลี่ยน เพราะว่าไปฝืนแล่นครับ แต่ที่แรกถ้ามันแตกนั่น ถ้าเราเปลี่ยนแต่ที่แรกก็บ่น่าจะได้เปลี่ยนตีนผี แล้วลูกปืนมันเบรกตีนผีก็ได้เปลี่ยนใหม่
ทำไมเรียกตีนผี
มันเป็นตีนยันคลัตช์ มันเป็น จักละเขาเจ้าพาเอิ้น
อืม นึกว่าใส่ตีนผีมายัด
ตีนผีชุดหนึ่ง4 ตัว ก็ 1,500 แล้วก็ลูกปืนคลัตช์ 550 ค่าช่างครับ10 เมา <laughs> หมดไป 10 เมาครับค่าช่าง
ไป ไปละเมาไปละเมาหนึ่งติดเราอยู่นี่เก่าเมา
<laughs> ส่วนสิเมาติเบิดบักหลายบ่
เมาหนึ่งเดี๋ยวบอกเกือบไม่ได้จกคอ เกือบมันมาหอนเงื่อนเลยละเมาหนึ่ง
กี่เที่ยวยัง
เลย กินแล้ว
สาม เที่ยว
ขีดอีกได้ป่ะนี่ บ้านได้ซื้อหัวเกียร์ใหม่อยู่
มันหลวมเกลียวมันหลุดนะ
เสียสีแดง อีกหรือเปล่า เนี่ย
อะไรไม่ขยับ แล้วอัพแต่ลูก
ขยับยังไม่ได้ไฟแนนซ์ จีน
จ่ายไปทั้งหมดกี่งวดแล้วรถดำ
16 งวดแล้ว
16 งวดแล้ว
แปดแล้ว
งวดละเท่าไหร่
12340
12340ทั้งหมดกี่งวด
48 งวด
48 งวด
ตอนนี้เหลืออยู่30 กว่างวด
ตอนนี้เหลืออยู่30กว่างวดนะครับ
เซ็งปีละ150,000ตกปีละ150,000ก็สิ2 ปี
จ่ายเป็นรายเดือนนะครับ เดือนละ 12,340
ไปคำนวณเบิ่งแล้วมันตก
ตอนนี้จ่ายไป16 งวด
พร้อมดอกเบี้ยมันตก ปีหนึ่ง150,000นี่แหละประมาณ
รถดำก็ปีกว่าแล้วครับก็สภาพก็ตามที่เห็นในคลิปครับ
ปีละ150,000
วิ่งบ้างซ่อมบ้าง
บ่รวมค่าซ่อมเด้ซ่อมต่างหากนี่แหละ
นี่ครับ โรบคอปเรา210เซโตอยู่อำนาจครับที่ซ่อมรถให้น้ำฝนครับ เอ้าแกยังมานำเนาะ งาไฟก็เต็มหลังรถอยู่
เอามาอย่างเหรอ
นี่
แสดงว่าอยู่หันเราขึ้น
อีกคันหนึ่งก็ 115ครับ
ผู้ใดแล้วขึ้น
จากแล้ว
ก็จะเอาไอ้แก้วไปฉีดให้บอกโอ้
นี่ครับวิ่งมาเข้าหมู่บ้านแล้วครับนี่ ขึ้นคอนกรีตแล้ว ก็ที่ลงก็ อยู่ตรงข้ามนะครับบ้านของน้ำฝน ที่เคยเช่าโรงจอดรถนะครับ
ป่ามาแล้วป่ามาแล้วป่าเห็นเพื่อน มีแต่แล้วเราสิตื่นบ่เนาะ
นี่ครับ ใกล้เต็มแล้ว นี่ครับมองเห็นบ้านน้ำฝนนะครับรั้วเขียวๆนี่ถมอยู่ข้างหลัง
ก็ทาง
โอ้ อันนี้ก็ขี้เขาไปไก่ให้เลย
ผู้ใดตื่น
ขี้เขาไปไก่เลย
กลัวเลย
ไปหยอกเพื่อน
หยอกแน่หยอกแน่
ไปถอยไป
ไม่โหดด้วย โอ้มันตั้งงาไพ่ออกนี่เพิ่นเดี๋ยวเขาสอบ
อืม
ตอนนี้เอาไผ่ออกมา
เขาบ่ชิดกล่องทางซ้ายนะฝน
ไม่มี เอาอันนี้เลยเอาชิปก่อนเท่านี้
เออมันตรงกล่องอยู่เลย ที่มันตรงกัน
เออกระตรงกันเป็นไงว่าไพ่นี่
อ้อมองไม่เห็นเลย
กวนนะไม่มีลูกปับแล้ว มีคนเตือน
เออ
ภาพตบตูดแล้วเราเนี่ย
หูฟ้าไถ่ก็ขาดหมด อีกทางนึงให้เดี๋ยวเชื่อมอยู่
มันมียังดอกมีสร้างถือกล่องอยู่นี่
เดี๋ยวเราจัดการเอง แต่มันต้องบีบหูเขาทางนึงหรือมันขาด
น่าเสื่อมพอก็มีมั้ง
แม่น ตัวเชื่อม
น้ำมันก็อยู่ เอาเส้นแล้วรถดำ เนี่ยบ่เห็น เขาเกียร์แล้วเขาเกียร์น่ะ
ตอนนี้ราคาวิ่งทางบ้านเรานะครับก็นี่จากที่ว่าวิ่งใกล้ๆนี่ครับเที่ยวละ200นะครับ แต่ถ้าพี่น้องกันก็ระยะทางแบบนี้ก็170 บาท
พี่น้องกัน
รถดำแมคโครก็หารครึ่ง
พี่น้องกันนี่ก็สิมาแบบว่า
กันเลยครับ
มาแบบ เอาขอน้ำใจจะดูบทกันแน่นะบทกันสิได้
ยิงเฉียวไป
น้ำใจยัง
ถือว่าราคาดีอยู่นะครับทางนี้ ถ้าเรามีนายหน้าก็ เหลือ180แต่งานนี้ไม่มีไงนายหน้านะครับ
โอ้
นายหน้าก็จะเป็นพ่อน้ำฝนเองนะครับ
แบบสิให้เราบ่อยากนำเงินเราบ่เป็นคนมักได้ว่าซื่อซะ
ใช่ แล้วก็ แบ่งกันใช้
แล้วแต่ลูกสิเอาใส่มือให้จักบาท
พอได้งวดรถ
แต่ตัวว่าเมื่อยบ่ซั่น นั่นน่ะ เมื่อยอยู่นะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
นาวินรับแอดเข้าเสยวะแค่แอดไปเล่นๆน้องนาวิน
ให้ น้องนาวิน
เออ
แบร์
นาวินแอดเป็นเล่นรับเสยเว้ยติดตามมักก็ลากินกินเสียไป
ฝนก็เฮ็ดคลิปกินคือนาวินดี
โอ้ก็จะไปเฮ็ดคือแล้ววันนี้เขากินเป็นตาเสียบ
กะส่วนกันมาเฮ็ดคลิปติ ก็จั่งได้ดันกันนำ
เอาเขาเกี่ยวเลย
อยู่อุบล
เอาไม่ได้ค่ะ
เอาก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ